อยู่ในมือแล้วตอนนี้นะคะกับ iPhone 15 Pro นะมารีวิวความรู้สึกกันดีกว่าหลังจากที่ได้จับเครื่องจริงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันแรกเลยนะที่ iPhone 15 Series ทั้งหมดนะคะ จะเริ่มวางจำหน่ายตามหน้าร้านต่างๆแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถไปเห็นของจริงกันได้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครยังลังเลอยู่เนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูรีวิวนี้เพิ่มเติมกันอีกหน่อยดีกว่านะคะ และก่อนที่จะไปดูดีไซน์นะคะ ขอพูดถึง CASETiFY สักนิดหนึ่งนะ แน่นอนว่าใครเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็ต้องซื้อเคสอยู่แล้วนะคะ แล้ว CASETiFY เนี่ยมาแนะนำมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามั่นใจได้เลยนะคะ ในเรื่องของการกันกระแทกแล้วแล้วเขาออกรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่กันกระแทกได้สูงถึง สิบ เมตรเลยนะ เป็นรุ่นชื่อว่า Ultra Bounce Case นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าดีที่สุดนะคะ การกระแทกได้ดีที่สุดเท่าที่ CASETiFY เคยมีมาเลย ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นถึงความแบบว่าบึกบึนของเขาตรงขอบตรงมุมนะคะ ลงตรงไหนเนี่ยก็คือมั่นใจได้เลยนะ แต่เสียดายที่ว่าเราได้มาเป็น Pro Max นะคะ แต่เครื่องเราเนี่ยมันเป็น Pro นะคะ จะใส่แล้วมาโยนให้ดูก็คงยังไม่ได้ แต่เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ว่าถ้าเกิดเครื่อง Pro Max มาถึงเนี่ยเดี๋ยวจะมาโยนให้ดูกันสักทีแน่นอนว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้มาบอกเฉยๆนะคะ เรามีโปรโมชั่นมาให้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ชมสยามโฟนอยู่นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดไปเลยถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือไปที่ลิงก์ casetify dot com นะคะ แล้วก็ slash สยามโฟน keynote เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ที่ description อีกทีนึงนะคะ
ราคาที่หน้าเว็บนะคะจะยังเป็นราคาเต็มนะที่ยังไม่ได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรากดใส่ตะกร้าไปได้เลยนะคะ แล้วก่อนจ่ายตังค์เนี่ยเราจะเห็นเลยนะคะว่าเขาจะลดไปให้เองอัตโนมัติเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
การที่เราซื้ออะไรก็ตามนะคะ ราคาเนี่ยมันจะลดไปอัตโนมัติเลยนะ ไม่ต้องกรอกโค้ดอะไรเพิ่มเติมให้ยุ่งยากนะคะ กดผ่านลิงก์นี้แล้วซื้อได้เลยนั่นเองค่ะ มาค่ะมาเรื่องแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือในเรื่องของดีไซน์นั่นเองนะ ที่มันดูเหมือนอาจจะแบบมันก็เปลี่ยนนะ แต่ก็เหมือนจะไม่เปลี่ยน คือถ้ามองเผินๆเนี่ยมันคล้ายเดิมนะคะ แต่อันที่จริงแล้วนะ ตอนที่มาเห็นเครื่องครั้งแรกมารู้สึกว่ามันเปลี่ยนนะ โดยเฉพาะในส่วนของขอบมุมตรงนี้นะคะ ที่เขามีการใช้เทคโนโลยีใหม่ในการประกบฝาหลังเข้าไปนะ ตรงนี้เนี่ยคือดีมากจริงๆในการสัมผัสจับถืออะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่ามันแบบมัน contour มา smooth มากๆเลยนะ ตรงนี้คือดีมากจริงๆนะคะ ในเรื่องของดีไซน์เนี่ย ตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนจริงๆนะ แล้วมันต่างเลย แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักนะคะ กับวัสดุใหม่อย่างไทเทเนียมนะ วัสดุตัวท็อปตัวพรีเมียมเลย เพราะว่าเขาใช้เกรดแบบเกรด ห้า ระดับเดียวกับยานอวกาศอันนี้เลยนะคะ ก็คือท็อปมากจริงๆนะ เหมาะกับความหรูหราของตัวเครื่องมากๆ ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยบอกเลยว่าเบาขึ้นจริงๆ แบบรู้สึกได้เลย ถ้าเกิดคุณเป็นสาวกของ iPhone เนี่ย แล้วแบบว่าเปลี่ยนมาใช้จาก สิบสี่ มาเป็น สิบห้า มันจะรู้สึกเลยว่า เอ้ย มันเบาต่างกัน แต่ถามว่าถ้าใช้ Android อยู่แล้ว ไม่ได้รู้สึกว้าว เพราะว่าเขาก็ทำน้ำหนักประมาณนี้กันอยู่แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยถือว่ามันว้าวในแง่ที่ว่าปกติ iPhone เนี่ยหนักมาก หนักแบบสุดๆ เบาได้ขนาดนี้ก็คือดีใจแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสาย iPhone เนี่ยเปลี่ยนถึงจะรู้สึก แต่ว่า ถ้าทั่วๆไปเนี่ยเขาก็น้ำหนักประมาณนี้หรืออาจจะเบากว่านี้กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของขอบเครื่องด้านข้างที่เขาบอกว่าอุ้ยมีรอยแบบฝีบัชนะคะ แบบให้แบบเป็นตัวชูเป็นเรื่องของดีไซน์นะ เอาจริงๆนะ ถ้ามองตรงเนี้ย มันมันไม่ค่อยเห็นขนาดนั้น อย่างสีที่เราได้มาเนี่ยเป็นสี Titanium Blue นะคะ คือเป็นน้ำเงินเข้มเลย พอมองไปแล้วเนี่ย มันต้องแบบส่องกับแสงอะไรประมาณนี้ถึงจะเห็นแบบฝีบัตรตรงนั้นนะคะ ค่อนข้างละเอียดมาก แต่ถือว่าเป็นแบบ detail เล็กน้อยที่แบบสวยงามนะ คือวัสดุไทเทเนียมอ่ะ เออ มันจับถือแล้วมันดูแบบสวยจริงๆอ่ะ ดูแบบพรีเมียมมากขึ้นมากเลยนะ รอยฝีบัตรก็เห็นแบบเล็กๆนิดๆนะคะ ในส่วนของสีนะคะที่เราได้มารีวิวเนี่ยคือสี Blue Titanium นั่นเองนะ เป็นสีน้ำเงินที่เข้มมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่า iPhone เนี่ยจะชอบออกสีน้ำเงินมากๆนะ อันนี้เนี่ยก็แทบจะเป็นรุ่นที่สามใน Pro แล้วนะคะ ที่เป็นน้ำเงินนะ แต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นน้ำเงินเฉดใหม่อยู่ดีนะคะ เป็นน้ำเงินที่เข้มที่สุดเลยแหละ ตั้งแต่เห็นมาแล้วก็คือสวยเกินคาดมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แบบคนที่ชอบสีน้ำเงินมาก แต่เห็นน้ำเงินเนี่ยแอบหวั่นไหวอยู่นะ คือมันมันเข้มมันสวยมาก เป็นน้ำเงินที่ดูมีความแบบสุขุมสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดใครเห็นข่าวนะคะ ว่าอุ๊ยเป็นภาพที่มันมีรอยรอบปุ่มตรงนี้ จากการที่เป็นเครื่องที่ได้ทดสอบ แล้วก็เหมือนมีความมันมีการติดรอยนิ้วมืออะไรที่มันเป็นแบบขอบๆตรงรอบปุ่มตรงนี้ มีจริงๆค่ะ มันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าเกิดค่อนข้างง่ายนะ หรือมือไม้มันก็ไม่รู้อ่ะ มันก็ค่อนข้างเกิดขึ้นเรื่อยๆ ก็คือต้องคอยเช็ดหน่อย แต่ส่วนใหญ่แล้วจริงๆอ่ะ ถ้าใส่เคสอ่ะ ปัญหาตรงนี้มันไม่ได้ถูก concern อยู่แล้ว แล้วก็แทบจะไม่ได้เห็นมันเลยแหละ <laughs> ในส่วนของพื้นผิวด้านในตรงนี้นะคะ แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าจะไม่ใส่เคสนะ ก็จะเห็นลักษณะเหมือนกับที่มีแบบว่าดราม่าออกมาเล็กๆน้อยๆว่าอุ๊ยอุ๊ยเนี่ยเป็นเป็นรอยแบบนี้นะ ก็เกิดขึ้นจริงๆ แต่ว่าเช็ดออกได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเอาผ้าอะไรเนี่ยมาเช็ดเช็ดเช็ดนิดเดียวออกแล้ว แค่นั้นเองนะคะ กระจกด้านหลังยังเป็นแบบผิวด้านเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เนี่ยโมดูลกล้องหรือว่าลักษณะของกล้องต่างๆ ก็คือยังเหมือนเดิมนะ ต่อมาจุดที่เปลี่ยนไปก็คือในส่วนของ Action Button ตรงนี้นะคะ ที่เขาก็มาแล้วนะคะ มาแทนในส่วนของปุ่มปิดเสียงที่เคยเป็นสวิตช์ที่ใช้กันมานานแบบนานแสนนานมากๆ แล้วบอกเลยว่ามันเป็นปุ่มโปรดของไมค์เลย เพราะว่าทุกครั้งที่ปิดเสียงเนี่ย เวลาเราเหลือบมองเรามั่นใจแล้วว่าเออเราปิดแล้ว แต่พอมาเป็นอันนี้ก็อ่ะมันจะตั้งค่าได้หลากหลายมากขึ้นนะ แต่ว่าในฐานะของคนที่ชอบใช้ปุ่มเปิดปิดเสียงก็อาจจะรู้สึกนิดนึงว่าอืมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบเออมันปิดหรือยังอะไรเงี้ยอาจจะต้องคอยกดดูหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แล้วก็อ่ะลักษณะของการใช้งานนะคะ ถ้าเรากดไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันแค่จะบอกเราว่า action ตรงเนี้ยเรากำลังตั้งค่าเป็นอะไรไว้ อันนี้เนี่ยเป็นส่วนของโหมดปิดเสียง สมมุติว่าอย่างที่ไมค์บอกไปว่าไมค์ไม่แน่ใจว่าเอ้ยไมค์ปิดหรือยังไมค์กดเช็คได้ มันจะบอกว่าปิดเสียงอยู่ แต่ว่าถ้าเราต้องการเปิดให้เรากดค้างจึ๊บมันก็จะกลายเป็นโหมดเปิดเสียงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการใช้งานปุ่ม Action Button นะ แต่คิดว่าเดี๋ยวใช้ไปสักพักก็คงน่าจะเริ่มชินกันนั่นเองนะคะ หน้าจอที่เขาบอกว่าขอบสีดำเล็กลง อืม ถ้าเกิดสารภาพกันตามจริง พยายามมองแล้ว มันนิดแบบมันนิดจริงๆทุกคน มันนิดแบบน้อยจนมันแทบจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะคะ แต่เขาก็จากตามสเปคก็คือมันเล็กลงนั่นแหละนะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเล็กจนเป็นนัยยะสำคัญขนาดนั้นนะคะ ในส่วนของ Dynamic Island ยังคงเหมือนเดิมนะ โอเค ในเรื่องของดีไซน์ภาพรวมเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าจะให้เห็นชัดก็อาจจะลองเทียบกับตัวของ สิบสี่ Pro แต่มาเนี่ยจะมีเป็น Pro Max นะ อันนี้เขาจะเป็นตัว Pro นะคะ แต่ว่าเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าพอเปลี่ยนมาเป็นไทเทเนียมเนี่ย ขอบเครื่องด้านข้างเนี่ยมันไม่ได้เงาเหมือนตอนที่เป็นสแตนเลสแล้ว แต่ว่ามันดูสวย มันดูพรีเมียมขึ้นจริงๆนะคะ พอเทียบกันแล้วยิ่งขอบเครื่องตรงนี้นะ ต่างมาก คือแบบมันดูละมุนอะมันสวยจริงๆ โอ้ มัน มัน มันดีมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือในเรื่องของการเปลี่ยนฝาหลัง ถ้าเกิดว่าใครเคยทำในส่วนของกระจกตรงนี้แตกนะคะ ก็จะรู้ว่าค่าซ่อมเนี่ยมันโหดร้ายมากสำหรับในส่วนของเครื่องตอนที่เป็นตัวรุ่นก่อนๆหน้านี้ที่เป็นดีไซน์นี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สิบสี่ Series นะคะ สิบสี่ Pro อย่างเงี้ย ราคาที่เปลี่ยนเนี่ยก็คือเป็นหมื่นนะคะ คือแพงมาก แต่อันนี้เนี่ยก็คือลดลงมาได้เยอะเลย เพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนแยกชิ้นได้แล้วนะ เปลี่ยนเฉพาะตัวฝาหลังได้แล้วนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน อะไรราวๆนี้นะคะ ก็คือลดไปเยอะมากๆเลยนะ ในส่วนของค่าซ่อมแซมนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ดีมากๆเลยนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูรอบตัวเครื่องกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ เริ่มจากหน้าจอก่อนเลย ด้านบนมีในส่วนของ Dynamic Island เหมือนเดิมนะคะ มีในส่วนของลำโพงอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ด้านล่างไม่มีการใช้งานใดๆนะคะ ในส่วนของปุ่มเนาะ ด้านบนนะคะ ก็จะเรียบไปแบบนี้เลยนะ ด้านขวาของตัวเครื่องก็จะมีปุ่ม power อยู่นั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายนะ แน่นอนว่าเป็น Action Button แล้ว แล้วก็เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงให้นั่นเองนะคะ ในส่วนของถาดใส่ซิมจะอยู่ตรงนี้เลยนะ มาต่อที่ด้านล่างเลยนะคะ ไฮไลท์สุดของด้านล่างก็คือ ยู เอส บี Type C ที่รอคอยกันมานานแสนนานนะคะ แล้วก็ได้มาเป็นพอร์ตแบบ สามจุดศูนย์ ให้นั่นเองนะคะ ความเร็วนี่คือ สิบ กิกะบิต per sec เลยนะ แล้วก็เป็นในส่วนของขนาบข้างมาด้วยลำโพงนั่นเองนะ แต่ก็ต้องบอกนิดนึงว่าถึงจะให้ Type C มาแล้ว แต่ว่าสายแถมให้ แถมมาให้เลยในกล่องนะคะ แต่ว่าเป็นความเร็วในระดับของ สองจุดศูนย์ เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้ความเร็วที่เต็มที่กับพอร์ตนี้ก็คือไปซื้อเพิ่มนะคะ อีกแค่ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง อื้อหือ สุดๆไปเลยนะคะ คือถ้ารักที่จะใช้พรีเมียมก็คือ <laughs> หาเงินกันสุดตัวไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของ iPhone 15 ธรรมดาเนี่ย ก็คือเป็นสายความเร็วตามพอร์ตของเขานั่นแหละนะ ในส่วนนี้ก็ยังแอบกักมาอยู่เล็กๆนะคะ มาต่อที่ด้านหลังนะคะ โมดูลกล้องยังคงเป็นดีไซน์เดิมเลยนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Apple ตรงกลางเหมือนเดิมเลยค่ะ มาพูดถึงสเปคกันบ้างดีกว่านะคะ แน่นอนว่าตามแบบเอกลักษณ์ของ Apple เนี่ยเขาก็จะมักจะไม่ค่อยแบบบอกเป็นตัวเลขแบบชัดเจนมาปึ้งปึ้งปึ้งสักเท่าไหร่ สิ่งที่เราจะรู้ได้แน่ชัดก็คือในเรื่องของชิปเซตนั่นเองว่าจะเป็นตัวใหม่นะคะ อย่าง A17 Pro นั่นเอง แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ใช้คำว่า Pro เข้ามานะ ปกติจะใช้คำว่าแบบ เอ สิบหก Bionic อย่างนี้นะคะ ก็แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็มีความแบบพัฒนาในเรื่องของ จี พี ยู อัพขึ้นมาเป็น หก core เลยนะ ครั้งนี้เนี่ยเหมือนเขาจะชูมากๆเลยในเรื่องของการเล่นเกมนะคะ พออัพ จี พี ยู เนี่ยก็ทำให้รองรับกราฟิกได้หนักมากขึ้นนั่นเองนะคะ การประมวลผลภาพเนี่ยก็ดีมากขึ้น รวมถึงรองรับในส่วนของการเล่นแบบ Ray Tracing นะคะ มีภาพแบบนั้นเข้ามาได้ด้วยนะคะ นี่เวอร์มากๆเลย ตอนที่ฟังครั้งแรกรู้สึกว่านี่เราจะต้องเล่นเกมแบบมี Ray Tracing ในมือถือกันแล้วหรอ เราถึงจุดนี้แล้วหรอนะคะ แล้วก็ในส่วนของแรมนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ได้มีเขียนมาบอกชัดเจนนะ แต่ว่าเห็นจากข่าวที่มีหลุดๆออกมานะคะ เหมือนจะมีการอัพขึ้นมาจาก หก กิกมาเป็น แปด กิกให้แล้วนะคะสำหรับตัวของ สิบห้า Pro นั่นเองนะคะ และนอกจากนั้นนะคะในส่วนของ ROM นะอ่ะถ้าเป็นตัวของ สิบห้า Pro เนี่ยแน่นอนว่ายังเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกถึง หนึ่ง เทราไบต์ให้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ สิบห้า Pro Max นะคะ ก็คือต้องเริ่มที่ สองห้าหก เท่านั้นแล้วนะคะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์เหมือนเดิมนั่นเองนะ ในเรื่องของน้ำหนักแน่นอนนะคะ ตัวชูเลย เพราะว่าเปลี่ยนวัสดุมาเป็นไทเทเนียมแล้วนะคะ เบาลงถึง สิบเก้า กรัมเลยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านะคะ ทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro Max นะคะ ก็คือต่างอยู่ที่ สิบเก้า กรัมทั้งคู่เลยนะคะ อย่างในส่วนของ iPhone 15 Pro เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมนะ คือรู้สึกดีขึ้นเยอะมากๆเลยในการจับถือนะ เอาจริงๆนะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่แบบมันรู้สึกดีจริงๆ <laughs> ปกติถือนี่คือมือจะหักอยู่นะคะ คือหนักเอาเรื่องค่ะ แทนยกดัมเบลกันไปเลยนะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ก็ไม่ได้มีการบอกมาแบบเอ้ย เท่าไหร่แน่นอนเป็นตัวเลขชัดๆ บอกแค่ว่าสามารถเล่นวิดีโอนะคะ ได้ถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมงนั่นเองนะ อันนี้ก็อ้างอิงจากข้อมูลของเว็บ Apple เองเลยนะคะ เขาก็มักจะบอกเรามาเป็นแบบนี้เสมอเลยนะ แต่ถามว่าใช้งานจริงเนี่ยก็อาจจะถึงหรือไม่ถึงนะคะ อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะ มักจะเป็นแบบนั้นอยู่เสมอเลย ซึ่งตัวเลขในส่วนของแบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยก็ยังเท่ากับในเรื่องของรุ่นก่อนอยู่นะคะ fast charge เนี่ยก็ยังคงเท่ากับรุ่นก่อนเหมือนเดิมด้วยค่ะ มาพูดถึงจุดเด่นของเขากันบ้างดีกว่านะคะ อันแรกเลยต้องพูดถึงสิ่งที่เขาเปลี่ยนไปอย่างยิ่งใหญ่เลยก็คือในเรื่องของ Action Button นั่นเองนะ ที่มีมาครั้งแรกเลยนะคะสำหรับ iPhone นั่นเองนะ แล้วก็จะมีให้เฉพาะในส่วนของ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max เท่านั้นนะ ความพิเศษของปุ่มนี้เนี่ยที่เปลี่ยนมานะคะ แต่เดิมเนี่ยเขาทำหน้าที่ได้แค่เป็นสวิตช์เปิดปิดเสียงเท่านั้นนะคะ ซึ่งไมค์ใช้บ่อยมากเลยนะ แต่ตอนนี้เลือก custom ได้มากกว่านั้น สมมุติว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ปิดเสียงตลอดหรือเปิดเสียงตลอด อาจจะรู้สึกว่าปุ่มนี้มันไม่ถูกใช้งานเนาะ แต่พอมี Action Button เข้ามาเนี่ยข้อดีเลยคือคุณจะสามารถ custom ได้มากขึ้น อาจจะเลือกใช้งานให้เหมาะกับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ ในอันนี้นะคะก็คือหน้าที่เราสามารถมาตั้งค่าได้ว่าเราต้องการให้ปุ่ม Action Button นี้ทำงานเป็นแบบไหนนะคะ อันแรกเลยแน่นอนปุ่มเปิดปิดเสียงนั่นเองนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะ หรือว่าจะให้เข้าสู่โหมดโฟกัสเวลาที่เรากดมันนะคะ แต่เวลาจะใช้งานก็คือการกดค้างนั่นเองนะ เนี่ยก็จะเลือกเป็นโหมดโฟกัสก็ได้ ใช้งานแบบเปิดกล้องแบบรวดเร็ว อุ๊ย ชอบถ่ายภาพบ่อยที่สุดนะคะ กดตรงนี้ก็จะง่ายขึ้น แล้วก็เป็นตำแหน่งที่เหมาะกับการกดชัตเตอร์เลยนั่นเองนะ ซึ่งถามว่าแต่เดิมเนี่ยเราก็กดตรงปุ่มของเพิ่มลดตรงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้อยู่แล้ว แต่มันก็จะมีการสั่นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็อาจจะทำให้เรากดได้แบบนิ่งมากขึ้นนั่นเองนะ เพราะมันอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะ ต่อมาไฟฉายนะคะ บันทึกเสียงก็ได้แบบอ่ากดบันทึกเสียงแบบเร็วๆ เป็นแว่นขยายได้ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ shortcut ที่เราสามารถ custom ได้แบบมากขึ้นว่าเราต้องการอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของการช่วยเหลือการเข้าถึงตรงนี้ก็มาตั้งได้ หรือใครจะไม่ใช้เลย ปิดไปเลยก็ได้ เพราะว่าเอ้ยกลัวไปโดนไปกดโดนอย่างเงี้ยค่ะ ปิดได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูสักนิดนึงดีกว่า ในส่วนที่ my concern ที่สุดตอนที่ my เห็นก็คือคิดว่า อุ้ยปกติฉันปิดเสียงอะคือถ้ามองเห็นว่าเออเนี่ยมันเป็นสีแดงนะ คือปิดแล้วแน่ใจได้อย่างเงี้ย แล้วอย่างเงี้ยจะรู้สึกจะรู้ได้ไงอะว่าเราปิดแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะดูยังไงนะคะ อันนี้เมื่อกี้ไมค์ลองใช้แล้วถือว่า ใช้งานง่ายอยู่นะ คือแบบเออโอเค ตอบโจทย์มาแก้ปัญหาได้อยู่นะคะ เดี๋ยวไมค์จะลองเป็นโหมดปิดเสียงให้ดูนะ สมมุติว่าไมค์กดหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นมาข้างบนตรงนี้ว่าเราเปิดเสียงอยู่ อันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการบอกว่าเอ้ยฉันทำการเปิดเสียงแต่มันเป็นการบอกสถานะปัจจุบัน ก็คือตอนนี้เปิดเสียงอยู่ แต่ถ้าไมค์อยากจะปิดให้กดค้างนิดนึง จึ๊บมันจะสั่นนิดนึงแล้วเป็นการปิดเสียงแล้ว แล้วถ้าอุ้ยทำงานไปอะไรไปปุ๊บลืมเปิดหรือปิดกดเช็คหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นว่าปิดเสียงอยู่นะ อย่างนี้นะคะ ก็คือถ้ากดแค่แบบกดสั้นๆ กดแล้วปล่อย ก็จะเป็นการบอกว่าตอนนี้มันอยู่ในโหมดไหน แต่ว่าถ้ากดค้างก็จะเป็นการสลับการทำงานนะคะ จุดเด่นต่อมาเลยนะคะสำหรับ iPhone 15 Pro นะ ทั้ง สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max เลยเป็นครั้งแรกเลยที่มารู้สึกว่าเขาชูเรื่องของการเล่นเกมขนาดนี้นะเขาแบบใช้คำว่าแบบต้องการที่จะเป็นแบบ next level mobile gaming เลยทีเดียวนะ ซึ่งมันก็จะส่งผลให้มันแบบเล่นรองรับเกมระดับ Triple A ได้แบบตัวท็อปๆแบบ Resident Evil โฟร์ ก็คือสามารถเล่นได้บน iPhone 15 Pro และ สิบห้า Pro Max แล้ว อันนี้คือเวอร์มากเลยนะคะ เป็นแบบในเกมในส่วนของระดับแบบ Triple A เนี่ยสามารถเล่นในบนมือถือได้แล้วนะคะ แล้วเพราะว่าตัวชิปเซตใหม่อย่าง A17 Pro เนี่ยก็คือให้ จี พี ยู มันแน่นจัดเต็ม แล้วก็ performance ต่างๆ แน่นอนว่าใช้สถาปัตยกรรมใหม่เลยนะคะ ขนาด สาม นาโนเมตรเลยก็คือเวอร์มากในเรื่องของชิปเซตของเขาแน่นอนว่าแรงอยู่แล้วนะคะ ก็รองรับ Ray Tracing ด้วยเนาะซึ่งมันก็ทำให้ภาพเนี่ยมันสมจริงมากขึ้น แต่ว่าในการที่จะเป็นสมาร์ทโฟนสายเกมเนี่ยไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้อง concern มากขึ้นคือในเรื่องของแบตเตอรี่กับความร้อนนะคะ เพราะว่า Apple เนี่ยจากที่ไมค์ใช้ในส่วนของ สิบสี่ Pro Max มาเนี่ยความร้อนเนี่ยมันค่อนข้างขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย ไปไวมากแล้วถามว่า fast charge เขามันก็ไม่ได้ fast ขนาดนั้น ถ้าเทียบกับในฝั่งของ Android ในปัจจุบันนะคะ แต่อย่างวันนี้อ่ะไมค์ลอง test แล้วกับตัวของ iPhone 15 Pro นะคะ ไมค์ลองเล่นนะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะ ซึ่งถามว่า อาร์ โอ วี เนี่ยไม่ได้กราฟิกสูงอะไรขนาดนั้นนะคะ กลางๆ ไมค์ก็ตั้งค่าของเกมเนี่ยนะคะ เอช ดี อยู่ในระดับสูงนะคะ แล้วก็อ่าค่าอื่นๆในระดับสูงมากหมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ถามว่าพอเล่นในหนึ่งตาเนี่ยแบตหายไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าความร้อนน่ะทำได้ดีขึ้นกว่าตัวของ สิบสี่ Pro Max ที่ไมค์เคยใช้นะ เพราะว่ารู้สึกว่า เอ้ย ลองเล่นมาสักพักเนี่ย ความร้อนถือว่าทำได้ดี แต่ว่าจากการทดสอบเนี่ยอยู่ในห้องแอร์นะคะ แล้วก็ลองเล่นต่อเนื่องดูก็ถือว่าอ่ะ ก็คิดว่ายังไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดออกไปในส่วนของการที่มันไม่มีแอร์เนี่ยความร้อนจะเป็นยังไงนะคะ อาจจะต้องดูกันอีกที แต่แต่ว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้นะคะแต่แบตเตอรี่ก็ยังค่อนข้างไหลอยู่นะ ในความรู้สึกนะคะ ถามว่ายิ่งถ้าเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ในการเล่น อาร์ โอ วี เนี่ย แบตยิ่งไหลเลย แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติอย่างมายเป็นคนใช้ stream ด้วยน่าจะน่าจะพอสมควรเลยในการที่แบตมันจะหายไปนะ ถ้าเกิดเขาต้องการที่จะเป็นแบบ <laughs> next level gaming จริงๆขนาดนั้นนะคะ หมายว่าแบตเตอรี่ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ควรจะแบบพัฒนาขึ้นนะคะ หรือว่าแบบบายพาสเป็นแบบตัวของอาเสียบเข้าแล้วก็เล่นได้เลย โดยที่แบตไม่เสื่อมก็จะยิ่งดีนะคะ มาพูดถึงเรื่องกล้องบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของกล้องเนี่ยถามว่าถ้าเป็นในส่วนของ สิบห้า Pro เนี่ยอาจจะไม่ได้มีการอัพอะไรที่หวือหวานักนะคะ เพราะว่าถ้าจะอยากได้ในส่วนของซูม ห้า เท่าเนี่ยต้องเป็น Pro Max เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ยังสูงสุดอยู่ที่ สาม เท่าเท่านั้นเองนะคะ แต่แล้วก็ในเรื่องของความละเอียดเนี่ยก็ยังคงเท่าเดิมนะ แต่ส่วนที่เพิ่มเข้ามาใหม่ที่เป็นจุดเด่นเลยคือในส่วนของ Next Generation Portrait นั่นเองนะ จากที่ไมค์ลองนะคะ บอกเลยว่าในเรื่องของแสงของมิติอ่ะ มันดูแบบจริงขึ้นไปอีกอ่ะ แต่บางทีมันก็จริงไปนิดนึงเหมือนกัน <laughs> แต่มันจริงมากๆเลยนะคะ สีก็คือตรงมากๆเลยนะ แต่ว่ารู้สึกว่าสำหรับตัวรุ่นใหม่อันนี้นะคะ iPhone 15 Pro เนี่ยค่อนข้างจะติดไปในโทนของสีเฉดทางเหลืองมากกว่าตัวของ iPhone สิบสี่ Pro Max นั่นเองนะคะ พอเทียบเทียบกันแล้วนะ มันค่อนข้างติดเหลืองเลย แล้วก็ในส่วนของ Next Generation Portrait อันนี้คือแบบ อืม ดี อันนี้ชอบมากนะคะ เขาก็จะ detect ได้เลยนะ เวลาที่เราถ่ายนะคะ ต่อให้อยู่ในรูปโหมดธรรมดาทั่วๆไปนะ แล้วเราลืมเปิด Portrait ไม่ต้องกังวลเลย ถ้าเกิดเป็นมัน detect ได้ว่าเป็นคนเป็นแมวหรือว่าเป็นน้องหมาเนี่ย จะสามารถใช้งานโหมดนี้ได้อัตโนมัติจะขึ้นเป็นตัว F นะคะที่ด้านข้างเลยนะ พอเราเห็นแบบนั้นเนี่ยเรากดถ่ายไปได้เลยนะคะ แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็สามารถมาเลือกแก้ไขให้เขากลายเป็น Portrait ได้ในภายหลังนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเรามีจุดโฟกัสหลายๆจุดหน่อยนะคะ มีหลายๆคนนะอยู่คนละระยะเนี่ยก็สามารถเลือกเปลี่ยนจุดโฟกัสได้นะคะ สมมุติว่าเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วก็มีพี่ด้านหลังก็เลือกสลับไปสลับมาได้เลยว่าต้องการให้ใครชัดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็สามารถทำทีหลังได้ซึ่งถือว่าเป็นอันนึงที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะอีกจุดเด่นเลยนะคะ ที่รอคอยกันมานานแสนนานก็คือ ยู เอส บี Type C นั่นเองนะ ที่ต้องพูดถึงสักนิดนึง มันอาจจะดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนที่แบบว่าเออสักทีนะ ดูแบบเล็กๆน้อยๆก็แค่เปลี่ยนสาย Type C เนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็ช่วยให้เราสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมหรือทำงานกับอุปกรณ์อุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยได้หลากหลายมากขึ้นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการเสียบ ยู เอส บี ที่เป็น Type C เลยอย่างเงี้ยเสียบไปปุ๊บจัดการไฟล์ดึงเข้าดึงออกได้ง่ายๆเลยนะคะ รวมถึงตัวหนึ่งที่เขาโชว์ในวิดีโอ present ตอนนั้นเลยก็คือในเรื่องของการถ่ายวิดีโอแล้วก็ต่อ external drive นะคะ แล้วก็ไปเก็บที่ external drive ได้เลย ก็ทำให้เมมของเครื่องเราเนี่ยมันไม่เต็มจนเกินไปนั่นเองนะ อันนี้คือดีมาก อันนี้เป็นจุดที่ว้าวสำหรับไมค์เลย ไมค์รู้สึกว่าถ้าจาก สิบสี่ Pro Max เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแบบเอ้ย สิบห้า Pro หรือ สิบห้า Pro Max เนี่ยจริงๆมันต่างนิดเดียว แต่มีอันนี้แหละที่มันน่าดึงดูดสำหรับคนที่ต้องถ่ายภาพหนักๆ แล้วเมมมันชอบเต็มนะ อันนี้คือว้าวมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นเรายังสามารถชาร์จนะคะ เป็นแบบว่าทำเหมือนเป็น power bank ได้ด้วยนะคะ ชาร์จให้กับอุปกรณ์เล็กๆอื่นๆได้นะ ซึ่งมันก็ถ้าจะชาร์จกันเองอย่างเงี้ย มันก็จะชาร์จให้กับเครื่องที่เครื่องที่มากกว่าเนี่ยจะส่งไปไปให้เครื่องที่น้อยกว่านะ เขาก็จะคุยกันเอง เขาก็จะรับรู้ได้ด้วยนะคะ แต่ก็จริงๆแล้วแบตของ Apple ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะคะ ก็เอาไว้ชาร์จอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นแบบว่าจำเป็นจริงๆแล้วกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบคาดหวังจะใช้ฟังก์ชันนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะ ในส่วนของสายที่แถมมาครั้งนี้ถือว่าแถมขอบคุณมากเลยที่แถมเป็นสายถักนะคะ คือมันดูแบบสวยงามมากๆเลย แล้วมันก็ดูน่าจะแบบว่ามีความแบบคงทนที่มากขึ้น เพราะมันเป็นสายถักทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าความเร็วของเขาเนี่ยก็คือเป็นแค่ระดับ สองจุดศูนย์ เท่านั้นเองนะคะ เป็นความเร็วระดับเท่ากับตัวของ iPhone 15 เท่านั้นนะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องการความเร็วแบบเต็มที่ก็ไปหาอุปกรณ์เสริมกันได้นะคะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าพอเป็น Type C เนี่ยเราเริ่มแบบมี choice ให้เลือกในตลาดที่มากขึ้นแล้ว มันก็จะไม่ถูกแบบบีบบังคับว่าทุกอย่างต้องเป็น Apple อีกต่อไปนะคะ เราก็จะมี choice นะคะ แล้วก็มีแบบว่าราคาให้เปรียบเทียบได้มากขึ้นนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นข้อที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของ ยู เอส บี Type C นั่นเองค่ะ แล้วก็มาพูดถึงราคากันเลยดีกว่านะคะ อันนี้น่าจะพอทราบกันอยู่แล้ว ขอย้ำกันอีกสักทีสำหรับในส่วนของ iPhone 15 Pro นะคะ ความจุเริ่มต้นที่เลือกได้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจเป็นในส่วนของ iPhone 15 Pro Max อันนี้จะค่อนข้างกระโดดนิดนึง เพราะว่าเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะ ไม่มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกให้เลือกอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นราคาเริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย เลยนั่นเองนะคะ ก็ไปเลือกกันได้เลยนะคะว่าชอบเป็นรุ่นไหนเครื่องไหนนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ต้องการจะซื้อเคสใหม่นะ แนะนำ CASETiFY เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้ลิงก์นะคะ เป็น casetify dot com slash siamphone keynote ที่เราจะใส่ไว้ให้ที่ description อย่าลืมกดนะ กดแล้วก็เช็ค ยู อาร์ แอล อีกทีด้วยว่าถูกต้องนะคะ แล้วก็สั่งซื้อได้เลยได้ส่วนลดไปเลย สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ต้องกรอกอะไรเพิ่มเติมง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ก็รอติดตามกันได้เลย หรือว่าถ้าเกิดสนใจคอนเทนต์ iPhone อะไรยังไงก็มาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะคะ เผื่อเราจะหยิบมาทำให้ดูกันนะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย